ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเก็บไข่นะครับ ก็จะมีน้องน้องอะไรนะชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนเร็ว ฮะเร็ว เร็วมีเด็กมาช่วยเก็บไข่นะครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดี
<laughs> ชื่อน้องอะไรเร็วน้องอะไรครับ โอ้ตัวฟองนี้แตกนะครับ ตอนนี้เรามาเก็บอยู่เล้า โรดไอแลนด์เลสนะครับไหนดูสิไหนดูสิเอามาดูดิ โอ้อันนี้ดีอยู่อันนี้ดีอยู่เดี๋ยวไปเช็ดเอา น้องอะไรชื่อน้องอะไร
ที่น้องมองพัดต้นนี้
โอ้
ตอนนี้แตกไปแล้ว
แค่นะสวัสดีครับก่อนเร็ว
น้องเรา
แนะนำตัวก่อนโอ้โหอาย
สวัสดีครับ
ครับ
ไหมครับ
เฮ้ย
ครับเก็บหมดหรือยังเก็บหมดหรือยังครับ
นี่ครับ ตรงนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้ว
หมดแล้วครับอ่ะ
นี่อันนี้มันจะแตกแตกก่อนหน้านี้นะครับแม่ไก่มันทับนะครับ
ตัวนี้ดุหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โยนให้เลย นี่ครับ
นับด้วยนะครับ
คอกเล็กฮอนนะครับ ไหนมีกี่ฟองนับด้วยนะนับด้วยครับ
อืม
นับมา
สอง
เด็กมาฝึกงานนะครับ
อืม
กินเก่งไหมครับ
ห้า
กินเก่งไหม
หมดหรือ
เจ๋ง
กินเก่งไหม
ยังอีก
ชอบกินไข่ไหม
จากการ
ชอบกินไข่ไหมครับ
ชอบไม่ชอบ
ชอบกินไข่ต้ม
เดี๋ยววันนี้จะมีค่าแรงให้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่ให้น้องไปด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปเขียนก่อนครับ
เบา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 ช้าช้าเบาเบา
นี่ครับ
เรามาถามมันนะ
<laughs> อันนี้มาเก็บไข่ออสตลอปนะครับ
โอ้
ตัวใหญ่ไหม
หลายมาก อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหนโอ้ตัวลาย ตัวลายนั้นเป็นตัวเมียนะครับโดดเข้ามามันจะมีรูรูเล็กๆที่กระต่ายมันกัดไว้นะครับ ไหนได้กี่ฟอง
ห้า
ได้กี่ฟองนับนับนับให้ท่านผู้ชมดูก่อนดิได้กี่ฟอง
หก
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 ได้หกฟอง
อ้าว มันทำอะไรกันทั้งหมด
นะ ไหนมานี่
ตัวไถ่จะแตก
เดี๋ยวเราจะไปเก็บ รถออสครับ ตัวนี้คอกรถออสนะครับเราจะเอาแม่ไก่ออกก่อนครับ ไปแล้วไป
อ่ะหยิบแค่เบาๆนะครับ
นี่
อ้าวมีแค่นี้เหรอ
โอ้ยมีกี่ฟองครับ นู่นข้างบนนี่อีกครับ
โอ้
นับด้วย
นับด้วยนับด้วย
อิว พี่เชี่ย
ไหนอันนี้แตกไหมไหนดูดิ
พี่เชี่ย
มีขี้
มีขี้เช็ดเสื้อไปแล้วนะครับ
ว่ามันไม่ไหวดับเชี่ย
นี่ครับแม่ไก่มันห่วงเนี่ยมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไล่ไล่
เดี๋ยวจะเอาอาหารให้เขาก่อนครับ
นับด้วยครับลูก
นับด้วยนับด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นนะเห็นไหม
มันกลัวนะ มาเบาๆครับเบาๆลูก
นี่ตอนนี้เราก็เอาอาหารมาหลอกล่อมาแล้วครับ
ๆนะ
นี่ครับรถออสนะครับ มีลูกไก่นะครับ มีลูกไก่แบ่งนะครับ ตอนนี้มีรุ่นหนึ่งสัปดาห์ครับ กว่าๆสองสัปดาห์นะครับ เอาได้กี่ฟองแล้ว นับเร็ว วางเบาๆนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด หมดหรือยัง
หมดยังครับ
ดมดูดิเหม็นขี้ไก่ไหมเหม็นขี้ไก่ติดมือไหม เหม็นไหม
ลัน
ตอนนี้ก็มาให้อาหารห่านนะครับ กับเป็ดบาบารี่ครับแล้วก็ไก่ต๊อกบางส่วนนะครับ วิ่งมาแล้วครับ นู่นนะ นี่ครับ มาแล้วครับ เป็ดไอห่านน้อยครับ อ๋อ ตอนนี้ผมไปซื้อลวดซื้อผ้าใบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้อมตรงนี้ครับก็ตรงนี้ก็จะไม่ไม่ให้เป็ดออกไปแล้วนะครับ ไม่ให้ห่านออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าจะให้ออกไปก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็จะให้ลงไปกินข้าวนะในนาครับ ตรงนู้นก็จะล้อมนะครับ ล้อมเป็นตะข่ายนะครับ แต่วันนี้ผมซื้อตะข่ายลวดเหล็กมานะครับ ก็เดี๋ยวจะล้อมบริเวณเนี้ยเต้าหู้มาแล้วหมาตามมาไปเลยเฮ้ยนี่เดี๋ยวเอาเอาอาหารวางไว้ตรงนี้ด้วยครับ พามาอัปเดตพวกน้องควายกันหน่อยครับ วันนี้มีฝูงใหญ่มาอยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ นู่นครับ ฝูงใหญ่ครับ ประมาณน่าจะเกือบเกือบสี่สิบตัวนะครับ ของลุงนะครับ เนี่ยมีตัวใหญ่อยู่นี่เลยตัวเดียวผู้นะครับ วัวนี่ก็ปล่อยนะครับ ปล่อยให้อยู่กับฝูงควายนะครับ น้องเผือกกับน้องเฮงๆนะครับ อยู่ข้างหลังครับ ตอนนี้มีหญ้าเขียวกินนะครับนะครับ ควายของเราก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปชมมีลูกไก่น้อยนะครับ ที่ออกใหม่นะครับ เพิ่งเอาเข้าอนุบาลเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มีลูกไก่แบ่งบางส่วนนะครับ วันนี้ก็ส่งไปบางส่วนแล้วนะครับ ส่งไปประมาณเกือบเกือบสามสิบตัวนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ว่ามีรุ่นไหนแบ่งบ้างนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นลูกไก่นะครับ พ่อแม่พันธุ์นี่ผมใช้น้อยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็ปล่อยบ้างเป็นบางสายพันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับนะครับ เราพามาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ชมควายกันก่อนนะครับ นี่ครับแม่ทองกวาวของเราก็ดูมีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยนะครับ หลังจากที่มีหญ้าเขียวๆกินนะครับ ก็บาง เอฟ ซี บางคนถามว่าช่วงนี้บอกบอกว่าช่วงนี้เสียงมันเบานะครับ แต่ผมก็ดูดูหลายมือถือมันก็มันก็ดังอยู่นะครับ หรือว่ามันเป็นเพราะมือถือผมก็ <laughs> ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมก็ก็ลองทดสอบดูแล้วมันก็เสียงดังพอได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแก้ไขอีกทีนะครับ ถ้าถ้าคลิปมันเป็นยังไงครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ตลอดเวลานะครับ ได้ได้ตลอดเลยนะครับ ก็ถ้ามันเสียงเบาหรือว่าอะไรมันผิดพลาดไปก็บอกผมได้นะครับ ยินดีแก้ไขนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ เราปลูกกล้วยเพิ่มนะครับนะครับ มันก็แตกหน่อมาแล้ววันนี้ต้องรดน้ำกล้วยนะครับ วันนี้ มันรู้สึกจะแห้งๆแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมลูกไก่ข้างในครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นของลูกไก่น้อยนะครับเนี่ยครับ อันนี้ชุดนี้ก็พอที่แบ่งได้นะครับ ก็มีรถแดงออสเตรเลียครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับ แดงออสหกตัวนะครับ สามารถ แบ่งได้นะครับ แล้วก็มีบาพลีบางส่วนนะครับ แล้วก็ออสตรอลอปนะครับโอ้โหรู้สึกว่าหลอดไฟมันจะร้อนร้อนนะครับ หลอดไฟค่อนข้างร้อนนะครับ อันนี้เพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับกับนกยูงน้อยหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ ที่เราออกมาจากตู้ฟักนะครับ แล้วก็มีไก่ดำนะครับ ไก่ดำนี่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ออสตรอลอปนะครับ ออสตรอลอปนี่แบ่งไปหลายตัวแล้วนะครับ นะครับ ไก่ดำนะครับนี่เป็นอะไรเนี่ย เป็นไรอ๋อหลับนะครับหลับ อันนี้ผมใช้หลอดไฟหกสิบวัตต์นะครับนี่ค่อนข้างร้อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกไปซื้อหลอดสี่สิบวัตต์มานะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็เปลืองไฟด้วยนะครับ เนี่ยเราสังเกตดูนะครับว่าลูกไก่นะครับเขาจะอยู่ไกลไฟนะครับ ถ้ามันร้อนนะครับ อันนี้ก็อันนี้มันกลัวผมหรือมันร้อนก็ไม่รู้ แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันไอร้อนๆมันขึ้นนะครับ นี่ครับถ้าใครสนใจนะครับรถแดงออสเตรเลียนะครับกับออสเตรลอปออสเตรเลียนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ พร้อมแบ่งนะครับ มีหกตัวนะครับหกตัว รถแดงออสเตรเลียมีหกตัวครับ เดี๋ยวหรือว่าจะผสมค่าๆกันได้นะครับ ค่าส่งคิดเป็นกล่องอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็พามาเก็บไข่เชื้อเข้าตู้นะครับ ก็มี <laughs> น้องน้องๆนะครับ มาช่วยเก็บนะครับ เก็บเข้าตู้นะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ ก็พามาชมพวกเด็กๆด้วยนะครับ พาชมเป็ดชมห่านนะครับ แล้วก็นี่ครับ ลูกไก่ที่เราจะแบ่งนะครับ ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม